สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะแก่น VI นะคะ รายการที่จะพาว่าที่ VI ทุกท่านมาเจาะลึกให้ถึงแก่นกับ VI ตัวจริงกันค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะนี่คือรายการแรกและรายการเดียวที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าและ Money Channel ค่ะ
อ๋อวันนี้หลายคนอาจจะแปลกใจไปบ้างนะคะว่าเอ๊ะเห็นเป็นสองสาวนะคะวันนี้พี่พานั้นรับหน้าที่มาพาว่าที่ VI ทุกท่านมาเจาะแก่นกันกับกลุ่มอุตสาหกรรมในเดือนนี้
ใช่ค่ะ เรายังทำหน้าที่ต่อไปนะคะ ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะร้องหรือหุ้นจะร่วง
โอ้โหเป็นประเด็นที่กำลังจะถามพี่พาอยู่พอดีเลยค่ะว่าสถานการณ์การลงทุนแบบนี้หลายคนเริ่มเครียดนะคะแต่คิดว่าพี่ๆ VI ไม่น่าจะเครียดเท่าไหร่ดูจากสีหน้าที่สดใสของพี่พาแล้ว
ค่ะ โอ้ค่ะ จริงๆก็เห็นใจเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้มองว่าเวลาที่เราลงทุนนะคะ มันเป็นอาชีพของเรา
ค่ะ
อย่าไปเครียดกับมันมากนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเน้นการลงทุนระยะยาว แล้วก็ดูที่พื้นฐานกิจการจริงๆ แล้วก็ดูที่การประเมินมูลค่าของกิจการอย่างแท้จริงแล้ว
ค่ะ
เราอดทนรอได้ค่ะ
ค่ะ
ด้วยใจอย่างมีความสุข ทุกข์น้อยลงแล้วก็ผันผวนไปตาม อารมณ์ของคุณตลาดน้อยลงนะคะ เราก็จะดำรงชีวิตการลงทุนได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ
ใครที่ฟังดูแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะมาเปลี่ยนเส้นทางการลงทุนมาเป็นแบบ VI บ้างแบบนี้เนี่ยนะคะง่ายๆเลยถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนแอบขายของนิดนึงแล้วกันนะคะเริ่มจากการดูรายการเจาะแก่น
เอาเลยค่ะ
VI ในเวลาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะถือว่าเหมาะสมที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเรานั้นจะพาว่าที่ VI ทุกท่านมาเจาะลึกหาความรู้นะคะไปทีละกลุ่มอุตสาหกรรมซึ่งอย่างในเดือนนี้เราขออนุญาตยกกลุ่มประกันชีวิตค่ะมาให้นักลงทุนว่าที่
ค่ะ ค่ะ
VI ได้ศึกษากันเพราะว่าพี่ๆ VI เขาแอบกระซิบมาบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ากลุ่มนี้มีความน่าสนใจมากแต่ว่าความน่าสนใจตรงนี้บอกนิดนึงได้ไหมคะพี่พาว่าน่าสนใจยังไงเอาเป็นน้ำจิ้มก่อนละกันค่ะพี่พาค่ะ
มันน่าสนใจเริ่มตั้งแต่ เป็นธุรกิจที่ใกล้ตัวเรานะคะไม่ว่าเราจะออกไปที่ธนาคาร
ค่ะ
หรือว่าเดินไปตามถนนแน่นอนบางทีมีคนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการขายประกัน
ค่ะ
มีคนทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะมันน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเป็นธุรกิจที่ยากในการวิเคราะห์หรือเปล่า ก็ ค่อนข้างละเอียดนิดนึง นั่นคือสาเหตุที่เรามาเจาะแก่น
ค่ะ
VI กันครั้งนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง
ค่ะ
เสน่ห์ของธุรกิจประเภทประกันชีวิตนะคะ และประกันภัยนะคะ พี่พามีประวัติของประกันภัย แล้วก็ข้อมูลที่สำคัญของประกันชีวิตในประเทศไทยมาฝากพวกเราค่ะ
โอ้โห work มากเลยค่ะพี่พาอยากดูกันแล้วนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่ 5 เลยนะคะที่ได้มีกฎหมายบางฉบับนั้นระบุถึงการประกันภัย แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ 6 มีการควบคุมธุรกิจประกันภัย รวมถึงมีการออกกฎหมายที่เกี่ยวกับการประกันภัยเป็นครั้งแรกในปี 2454 ค่ะ ซึ่งถือว่าในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจใหญ่ๆที่ผ่านมานะคะ อย่างวิกฤตต้มยำกุ้งที่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนั้นถดถอยลง แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าประกันไทยนั้นก็สามารถจ่ายค่าสินไหมได้ตามปกติ แม้จะไม่มีการเพิ่มขึ้นของเบี้ยประกันก็ตามค่ะ ต่อมาในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2551 ต่อเนื่องถึงปี 2552 แม้ว่าภาคการผลิต ภาคส่งออก และก็ภาคท่องเที่ยวจะชะงักงันไปบ้าง แต่ว่าตัวธุรกิจประกันภัยนั้นกลับมีอัตราการเจริญเติบโตอย่างมั่นคง มาดูที่เบี้ยประกันชีวิตต่อประชากรของไทยกันบ้างนะคะ ในปี 2553 นั้นอยู่ที่มูลค่าประมาณ 122 ดอลลาร์ต่อคน เพิ่มขึ้นจากปี 2552 ซึ่งอยู่ที่ประมาณแค่ 92 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนเท่านั้นเอง ในขณะที่ค่าเฉลี่ยการทำประกันชีวิตของภูมิภาคเอเชียนั้นอยู่ที่ระดับ 208 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนค่ะ ตรงนี้นะคะก็สังเกตให้เห็นนะคะว่าการเติบโตในเมืองไทยนั้นยังน่าจะมีโอกาสในการเติบโตได้อีกมากทีเดียว โดยประเทศที่มีการทำประกันชีวิตสูงที่สุดนะคะนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ค่าเฉลี่ยของทั่วโลกนั้นอยู่ที่ 627 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนนั่นเองค่ะ ฟังข้อมูลจากในอดีตตั้งแต่เริ่มต้นนะคะมาจนถึงปัจจุบันแบบนี้เนี่ยหลายคนเริ่มเห็นภาพแล้วก็เริ่มสนใจในธุรกิจประกันชีวิตกันมากขึ้นแล้วนะคะวิภาแต่ว่าในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเรื่องของการทำกำไรเรื่องของความเสี่ยงที่ต้องประเมินเรื่องของวิธีการหาอนาคตของกลุ่มนี้ยังมีอีกหลายอย่างมากเลยที่เราต้องศึกษาหาข้อมูลกันเพิ่มเติมด้วย
อืมค่ะ แน่นอนค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากกูรูผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มอุตสาหกรรมประกันชีวิตกันนะคะแต่ว่าจะเป็นใครและจะมาให้มุมมองในเรื่องของประกันชีวิตกันแบบไหนและละเอียดกันขนาดไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวอดใจรอสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ดีเลยค่ะ ค่ะ
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงวิถี VI นะคะวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าเรานั้นได้รับเกียรตินะคะจากกูรูผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์นะคะในการทำธุรกิจกลุ่มประกันชีวิตมาอย่างยาวนานนะคะนั่นก็คือคุณพิชาสิริโยธินค่ะซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน และก็เป็นวิทยากรของทางด้าน TSI ที่สอนการดูแล้วก็ประเมินมูลค่าของกลุ่มประกันชีวิตในตลาดหลักทรัพย์ของเราด้วยนะคะคุณพิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเจาะแก่น
ครับ
VI ของเราในวันนี้นะคะขออนุญาต
ครับครับยินดีครับ
เริ่มที่คำถามแรกเลยละกันนะคะ
ครับผมครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจประกันเนี่ยหลายๆคนก็พอจะนึกภาพออกอยู่แล้วล่ะนะคะ แต่ว่าประกันในบ้านเรามันก็มีอยู่หลากหลายประเภทเหมือนกันนะคะ
อือฮึ ครับผม
ก็เลยอยากจะสอบถามคุณพิชาสักนิดนึงว่าธุรกิจประกันจริงๆแล้วมันมีกี่ประเภทกันแน่ แล้วลักษณะการหารายได้หรือว่าการทำกำไรของธุรกิจนี้มันมาจากตรงไหนบ้างคะ
ได้ครับคือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของประกันโดยภาพรวมกว้างๆนะครับก็คงแยกเป็นประกันชีวิตและประกันวินาศภัย
ค่ะ
นะครับคราวนี้ประกันชีวิตคืออะไรก็คือสิ่งที่อาศัยสาเหตุการอยู่หรือการตายของบุคคลธรรมดาเป็นเหตุในการจ่ายเงินนะครับแต่ที่นอกเหนือจากนี้เราเรียกว่าประกันวินาศภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะแยกออกมาเป็น3ประเภทหลักๆด้วยกันก็มีประเภทสามัญประเภทอุตสาหกรรมและประเภทกลุ่ม
ค่ะ
นะครับคราวนี้สามัญและอุตสาหกรรมคืออะไร
ค่ะ
อุตสาหกรรมเราไม่ขายโรงงาน
ค่ะ
นะครับคราวนี้สามัญและอุตสาหกรรมก็คือกรมธรรม์รายเดี่ยวที่ขายให้แก่บุคคลทั่วๆไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่าประเภทอุตสาหกรรมเนี่ยทุนประกันภัยอาจจะต่ำ
ค่ะ
กว่าสามัญวิธีการชำระเบี้ยประกันภัยอาจจะมาเป็นรายเดือนไม่ตรวจสุขภาพ
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เราจะบอกได้ว่าสามัญกับอุตสาหกรรมแตกต่างกันอย่างไรนั่นก็คือประเภทอุตสาหกรรมมี waiting period หรือระยะเวลารอคอย เช่นถ้าเกิดซื้อประเภทอุตสาหกรรมปุ๊บเนี่ยเราจะมีระยะเวลารอคอยว่าถ้าเกิดลูกค้าเสียชีวิต
ค่ะ
จากโรคภัยไข้เจ็บภายในระยะเวลา6เดือนแรกเราไม่จ่าย นี่ครับนี่คือตัวที่บ่งบอกว่าอะไรคือสามัญและอุตสาหกรรม
ค่ะ
ส่วนประเภทกลุ่มก็คือว่า1กรมธรรม์ให้ความคุ้มครองหลายบุคคล
ค่ะ
เช่นในเรื่องของกลุ่มสวัสดิการพนักงานอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้นครับผม
ค่ะนั่นคือเรื่องของประเภทใช่ไหมคะพี่พาขา
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าในแง่ของการทำกำไรเนี่ยแน่นอนว่าพอพูดถึงธุรกิจประกันเหมือนเขารับความเสี่ยงเราไปแล้วก็เอาความเสี่ยงของเราไปบริหารต่อ
ใช่ค่ะ
อือฮึครับผม
แต่ว่าเขามีวิธีทำกำไรจากตรงไหนบ้างคะ
ครับผมคือถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของการทำกำไรนะครับผมคงย้อนกลับเข้าไปสู่เรื่องของวิธีการคำนวณเบี้ยประกันชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับวิธีการคำนวณเบี้ยประกันชีวิตโดยหลักการแล้วเนี่ยจะมีอยู่3 factor ด้วยกัน factor ที่1ที่เรารู้จักกันในนามของอัตรามรณะ
ค่ะ
นะครับอัตรามรณะก็คือเป็นตัวเลขที่แสดงให้เราทราบว่าจำนวนประชากรหรือความน่าจะเป็นของประชากรในการมีชีวิตอยู่ในอนาคตหรือตายเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ factor ตัวที่2ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเราจะใช้คำว่า assume interest rate
ค่ะ
นะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เราคาดการไว้ในอนาคตข้างหน้าที่บริษัทจะคิดคำนวณให้แก่ผู้ที่ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิต เนื่องจากว่าสัญญาประกันชีวิตเป็นสัญญาระยะยาว 10 ปี
ค่ะ
20 ปี และมันมีเรื่องของการออมด้วยนี่แหละครับคืออัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ที่เราคิดให้แก่ลูกค้า
อ่า
และอันที่ 3 ก็คือเรื่องของอัตราค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับทีนี้จะบอกว่ากำไรหรือขาดทุน
อืม
เราก็มาดูตัวแรก factor ตัวแรก
ค่ะ
ก็คือตารางมรณะนะครับมันจะมีตัวเลขออกมาป๊อปในการที่คนแต่ละคนมีชีวิตอยู่หรือตายเป็นเท่าไหร่นะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าของจริง
ค่ะ
ลูกค้าของเรามีป๊อปสูงกว่าที่เราคิดกับลูกค้า
อืม
อืม
นั่นคือเราขาดทุน
อ๋
อ๋อ
นะครับแต่ที่ป๊อปในการตายต่ำกว่าที่เราคิดบริษัทมีกำไร
อโอเค ค่ะ อ
อื
ื
ม
นะครับ
มโอเคค่ะ
ตัวที่ 2 ก็คือตัวของ assume interest rate
ค่ะ
เช่นถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราคิด